ทำเอาชาวเน็ตจวกเละค่ะ หลังมีคลิปวิดีโอนักแสดงหนุ่มสกายวงศ์รวีนะคะ โดนถึงเนื้อถึงตัวเกินเหตุค่ะ ถูกดึงมาหอมแก้มแถมมีออฟจุมพลนะคะทำหน้ากลืนไม่เข้าคายไม่ออกค่ะ โดยเมื่อคืนของวันที่ 30 ธันวาคมที่ผ่านมาค่ะท่านผู้ชมสกายวงศ์รวีนะคะ และหนุ่มออฟจุมพลค่ะ ได้กลายเป็นไวรัลในโลกออนไลน์ หลังมีคนอัพคลิปวิดีโอในงานเลี้ยงแห่งหนึ่งนะคะ ซึ่งทั้งคู่ไปร่วมงานด้วยออกมาค่ะ ภายในคลิปวิดีโอนะคะเราจะเห็นได้ว่าสกายและออฟนะคะนั่งข้างๆกัน แล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ ยืนข้างออฟนะคะอย่างใกล้ชิดโดยออฟนะคะก็ได้พยายามหันหน้าออกไปทางอื่น หลังจากนั้นนะคะเธอก็ได้ดึงแขนให้สกายค่ะ ขยับเข้าหาเธอก่อนที่จะกระซิบข้างหูของสกายนะคะ แล้วก็จับสกายมาหอมแก้มท่ามกลางเสียงเชียร์ของคนรอบข้างค่ะ ซึ่งหลังจากที่คลิปวิดีโอกลายเป็นไวรัลนะคะก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันมากมายค่ะ บางคนนะคะก็มองว่าเขาอาจจะสนิทแล้วก็เล่นกันปกตินะคะ แต่ส่วนใหญ่ค่ะจะมองว่าเป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสมนะคะ ถ้าสลับเพศกันเป็นผู้หญิงโดนป่านนี้แจ้งความได้แล้ว เพราะว่าลักษณะก็เหมือนกับการคุกคามดีๆนี่เอง อีกสิ่งหนึ่งที่ชาวเน็ตหลายคนพูดตรงกันนะคะก็คือปกติสกายเป็นคนติดบ้านไม่ค่อยเที่ยวนี่ยอมเปิดใจออกมาเจอกลุ่มเพื่อนใหม่ทำไมถึงต้องมาเจออะไรแบบนี้ ตัวอย่างความคิดเห็นของชาวเน็ตนะคะ อย่างเช่นทรีศิลปินเป็นเด็กเอ็นเลยฮือผู้หญิงก็ทำ sexual harassment ได้ ดูทรงน่าจะเป็นลูกค้า แกลองสลับเพศดูผู้ชายหอมแก้มผู้หญิงงี้ ทัวร์ลงระเบิดกว่าสุดๆ ศิลปินไม่ใช่ตุ๊กตาน่ากลัวมากผู้หญิงคือถือสิทธิ์อะไร เอ็นดู น่ากลัวเกิน ต้องมองแบบใดว่าเล่นแบบปกติผู้หญิงคือคุกคามชัดเจนมาก มันดูมากเกินไป ล้ำเส้นเกินไปอ่ะ ศิลปินก็คนเว้ยมีสิทธิ์อะไรไปทำแบบนั้น เขาไม่ได้ชอบสิ่งที่คุณทำทุกคนไหมโคตรไม่โอเค เรื่องราวนะคะอาจจะไม่ได้ใหญ่โตกันไปแบบที่ชาวเน็ตคิดก็เป็นได้นะคะ หรือว่าอาจจะเป็นแนวทางเดียวกับที่ชาวเน็ตคิด ความจริงเป็นยังไงนะคะ ก็คงต้องรอให้เจ้าตัวออกมาชี้แจงเองดีที่สุดค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube TOP DARA ด้วยนะคะ